สวัสดีครับจากวัดมอนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องจิ้มเนื้อนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องจิ้มเนื้อเนื้อสัตว์นะครับ จิ้มเพื่อ อทำให้เนื้อสเต็กนั้นนุ่มนะครับเครื่องนี้ก็คือเหมาะสำหรับพวกเป็นเนื้อสัตว์นะครับพวกเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดก่อนเลยนะครับ ให้ดูก่อนว่าหลักการทำงานของเครื่องก็คือง่ายมากเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องปกตินะแต่เราจะส่องให้ดูว่าใบมีดเขาทำงานยังไงนะ อ่าดูเวลาเขาหมุนนะกดหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องจะเป็นระบบ magnetic นะครับก็คือจะเป็นระบบตัดไฟในตัวนะ ตัวเครื่องก็คือจะเป็นใบมีดข้างในนะครับจิ้มเนื้อครับเราสามารถหย่อนเนื้อลงไปผ่านช่องตรงนี้นะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหาถาดอะไรมารองนะเพื่อรองรับเนื้อที่ตกลงมานะ โอเคหลังจากที่เราเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูไส้ในนะครับว่าหลายคนอาจจะกังวลว่าเราจะทำความสะอาดยังไงนะครับซึ่งมันมีอะไรที่ง่ายมากนะครับโอเคนะ โอเคครับวิธีการ ถอดนะครับก็หมุนน็อตหางปลาตัวนี้เพียงแค่ใช้มือเท่านั้นนะฮะไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวไหนเลยในการถอดล้างนะซึ่งง่ายมากๆนะครับ นะครับ อ่าโอเคนะครับน็อตหางปลาแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ โอเค นะครับ ฝาครอบแบบนี้นะฮะ ครับตัวเครื่องทั้งหมดนะครับวัสดุนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ สามศูนย์สี่นะครับผมอ่าโอเคด้านในจะเป็นใบมีดนะฮะเป็นสแตนเลสนะครับ สามารถยกออกมาล้างอย่างนี้ได้นะฮะ ใส่ถุงมือแล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะโอเค นี่นะฮะ เห็นอย่างนี้คมนะครับถ้าเราไม่ใส่ถุงมือจะบาดมือได้นะนะฮะจะเป็นใบมีดอย่างนี้นะครับหลักการทำงานก็คือเขาจะหมุนขบกันอย่างนี้นะฮะ นะครับผมนะแล้วก็จะมีหวีนะครับสำหรับกันใบมีดมันเบี้ยวนะฮะเวลาโดนเนื้อแข็งๆโดนผังผืดอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับตัวนี้เป็นวัสดุ food grade ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็น ไนลอนนะครับเป็นเฟืองไนลอนนะตัวนี้ปลอกบูทก็เป็นไนลอนนะครับผมนะครับ ในการวัสดุที่ใช้นะครับ ก็นี่มีนะครับเป็นระบบเฟืองนะครับระบบเฟืองตัวนี้ก็จะ ขบกันนะครับหมุนขบกันนะโอเคนะครับเข้าใจง่ายวิธีใส่ก็ให้เราดูที่ช่องดีๆนะครับแล้วก็เล็ง ให้มันลงร่องนะครับอย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวใบมีดมันจะงอนะ โอเคนะครับเนี่ยวิธีการใส่แล้วก็ปิดฝาครอบแค่นี้เองครับวิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้ น็อตหางปลานะครับหมุนเข้าไปในรูของเขานะนะครับแค่นี้เองครับทั้งหมดสี่รูนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาให้ดู detail นะครับสำหรับตัวเครื่องนะว่า detail ของเครื่องเนี่ย งานประกอบของเราละเอียดแค่ไหนนะนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องระดับ Exclusive นะครับ Exclusive Chef นะครับผมตัวนี้วัสดุมีความเงางามสแตนเลสสามศูนย์สี่มีความหนานะครับ นะฮะมีความหนานะครับ สองมิลนะครับผม นะฮะมีความหนาสองมิลนะ ก็นะฮะภายในงานเชื่อมนะครับ นะครับเหมาะสำหรับภัตตาคารหรือแฟรนไชส์ร้านสเต็กนะครับ ที่ต้องการทำส่งเยอะๆแล้วต้องการให้เนื้อหมักของเขาเนี่ยนุ่มนะ ก็แนะนำให้ใช้เครื่องจิ้มเนื้อตัวนี้จะช่วยทุ่นแรงเรามากเลยครับ แต่ไม่สามารถทำพวกหมูกรอบ จิ้มหนังอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะได้ได้เฉพาะเนื้อที่เป็นชิ้นนะครับผมครับ เราต้องการให้เนื้อมันพูนแค่ไหนแล้วก็เปิดแล้วก็หย่อนซ้ำๆได้นะครับจนกว่าจนกว่าเราจะพอใจนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับการรีวิวตรงนี้นะครับ ก็กลไกก็ไม่มีอะไรมากครับ เสียบปลั๊กเปิดปิดเครื่องปกติทั่วไปนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาดูที่ detail นะครับของเครื่องนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับก็ดูที่งานประกบนะครับ งานประกอบอชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับที่เชื่อมหากันนะครับผม นะฮะ โอเค มีความละเอียดนะครับ น็อตที่ใช้ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะฮะ นะครับผม โอเคนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่ประกอบแล้วก็ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว body นะครับก็เป็น body สแตนเลสนะครับ ตัวนี้นะครับผม ชิ้นงานประกอบก็นี่ฮะมีความละเอียด ด้านท้ายด้านหลังมีสัญลักษณ์กาวนะครับ เป็นมาตรฐานครับผมสายดินนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องระดับกึ่งโรงงานนะครับ หรืออุตสาหกรรมก็ใช้ได้นะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องนะครับผมกดปุ่มสีเขียวนี้นะครับ ปิดนะครับ ก็กดปุ่มแดงนะครับ แต่ถ้าไฟตกไฟดับนะครับ สมมตินะครับไฟดับนะฮะแต่เราใช้เครื่องอยู่เครื่องจะดับอัตโนมัติ แล้วก็ เราเสียบปุ๊บยังไม่ติดนะครับ ต้องกดปุ่มสีเขียวอีกครั้งเพื่อเป็นระบบกันไฟกระชากนะครับผมสมมุติดุดแล้วมาเลยอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้ได้ เพราะงั้นเลยต้องใช้เป็นระบบ magnetic นะฮะ ครับเสียบปุ๊บทำงานไฟดับ ไฟดับนะครับ ไฟมา ไม่ติดนะครับจนกว่าเราจะกดสั่งงานเท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับเครื่องนี้นะครับ หากเชฟท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบริษัทได้โดยตรงเลยนะครับผม ขอบคุณครับ